สนับสนุนโดยปิยเวชแบทเทิลดื่มทุกวันมั่นใจ พร้อมออกรถที่งาน Motor Expo ด้วยวงเงินกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ขอเสียงตบมือดังให้กับพิธีเปิดตัวรถ Weltmeister W ห้า อย่างเป็นทางการ
บริสโตนเทิร์นปุ๊บรับปั๊บเทิร์นอยากรับส่วนลดสูงสุด สามพัน บาทที่คอกพิทและร้านค้าที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand .tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทวนปฐมครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่ที่งานเวียงจันทร์ International Motor Expo นี่ครับ รถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆ ในวันนี้ นี่คือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งค่ายอีกหนึ่งรุ่นที่ขายในประเทศลาว บ้านเราไม่มีโอกาสได้ใช้เจ้ารถคันนี้ รุ่นนี้นี่คือ Weltmeister W ห้า เป็นรถจากประเทศจีนนะ พละกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าน่าสนใจมาก ๆ ครับ เป็นรถในกลุ่ม บี เอส ยู วี เดี๋ยวเราจะไปลองขับรถคันนี้เหมือนกัน แต่เราจะพาท่านผู้ชมมาดูรอบคันคันนี้ รถคันนี้นำเข้าโดยลาวธานีนะครับ ขายที่ประเทศลาวทำไม autolifethailand .tv ถึงพาท่านผู้ชมมาชมรอบคันรถคันนี้ เพราะรถคันนี้มีดีไม่น้อย มอเตอร์ไฟฟ้าไม่ได้ใหญ่มากมาย แรงม้า สองร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ สี่ร้อยสาม กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ใช้งานจริงๆ ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง ถามว่าพอเพียงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองขับ ดูซิว่าสมรรถนะเขาเป็นอย่างไร performance เขาเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เรามาดูรอบคันกันก่อนแน่นอนครับคู่แข่งเขาคือใคร คู่แข่งก็คือ Atto สามมาแน่ๆ คู่แข่งก็คือ Neta U Pro มาแน่ๆ แล้วเจ้า Weltmeister W ห้า คันนี้จะมีจุดเด่นอย่างไร เรามาไล่ดูกันเลยครับ ด้านหน้านี้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะท่านผู้ชมครับ เป็นแบบ Smart แอล อี ดี ด้วย เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้คุณแน่ๆ แต่ยังไม่มีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมาให้ และนี่คือไฟ Daytime Running ของเขาด้วย เฮ้ย สวยใช้ได้นะ และเขามีโหมดในเรื่องของ Intelligent Key ด้วย เข้าใกล้รถ รถเปิดล็อกให้ ออกนอกรถ รถก็ล็อกให้ เฮ้ย อัจฉริยะใช้ได้เลยนะ ผมชอบตัวนี้มากๆ เฮ้ย มันเท่ดีแล้วเนี่ย เปิดปิดออโต้อยู่นะครับ นี่คือที่ชาร์จเขา ชาร์จด้วย ดี ซี และ เอ ซี ได้แล้วนะ ตัวนี้ ดี ซี ชาร์จอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ศูนย์ถึงแปดสิบ นะครับ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ถ้าเป็น เอ ซี รับไฟสูงสุดที่ เจ็ด กิโลวัตต์อาวก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ชาร์จด้านหน้า และนี่คือโลโก้ของเขานะ โลโก้เขาค่อนข้างชัดเจนนะ และเป็นมาตรวัดกระแสไฟด้วยนะ มาตรวัดแบตเตอรี่ด้วยกำลังไฟแบตเตอรี่จะอยู่ที่นี่ด้วย เฮ้ยเท่ดีว่ะ ดีไซน์ด้านหน้านะท่านผู้ชมครับ เป็นแผงกั้นเต็มอยู่แล้วนะ ตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่าดีไซน์ของรถเป็นอย่างไร มีเรดาร์มาให้ แต่ไม่มี เอ ดี เอ เอส ไม่มีกล้อง เอ ดี เอ เอส นะ มีแต่เรดาร์มา ระบบความปลอดภัยไฮเทคไม่ได้มีมากมายนัก แต่ดีไซน์ภายในความกว้างขวางภายในคืออีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเข้ามาดูกันดีกว่า นี่คือด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อ เฮ้ย ใหญ่ใช้ได้ ยาง ยางเป็นแบรนด์จีตินะครับท่านผู้ชมครับ แบรนด์จีติคือยางสำหรับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่คือยางรถไฟฟ้าไม่ได้ยางเรเดียลที่ทำสำหรับรถทั่วไปนะ เป็นยางรถไฟฟ้าเลย สองสองห้าห้าห้า อาร์ สิบแปด ใช้ได้ใช้ได้นะครับ และนี่ลายล้อแม็กโลโก้เขาแบบนี้ อ้อห้ารูด้วยนะ โอเค โอเค ดีไซน์ดีไว้ ซีรีส์ยางสมน้ำสมเนื้อดี กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เป็น two-tone หน่อยนึง มีไฟเลี้ยวให้คุณด้วย มี rack หลังคามาให้ และนี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นของเขา เฮ้ย มันดีมากๆนะดู เท่ดีว่ะ ถ้าไม่กด ถ้าคุณยืนข้างๆ มันก็เปิดให้เหมือนกัน แต่ผมมากดให้คุณเห็นว่าเปิดแล้วเป็นอย่างไร ถ้าปิดไปนะครับ ราบไปกับแผงข้างประตู โหดูกันกระแทกด้านนี้เท่ดีว่ะ นะ มาดูดีกว่า เปิดมาแล้วก็อ่ะ ให้แฟนๆได้เห็นดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ ว่าภายในเขาเป็นอย่างไร มาดูนี่เลย นี่คือภายในของเจ้า Weltmeister เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ดับเบิลยู ห้า เฮ้ย วัสดุอุปกรณ์ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ นี่หนังแท้นะครับ แล้วดูดีไซน์ นี่ลำโพง นี่ก็หนังแท้ มันเป็น soft หมดเลยอ่ะ นี่นะครับ ออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน ออโต้บานเดียวนะ บานนี้นะครับ ที่วางแก้วน้ำเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในนะ แต่ไล่ดูรอบคันก่อนดีกว่านะครับ ประตูหลังนะครับ ประตูหลังเปิดไม่ได้ถึง เก้าสิบ องศานะครับ แต่เข้าออกก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะนะครับ เห็นไหมความสูงของตัวรถไม่ได้เยอะมากนะครับ หมายถึงว่าความสูงของเบาะไม่ได้มากมายนะครับ เข้าออกได้ ผู้โดยสารตอนหลังที่เป็นผู้ใหญ่สามารถที่จะขึ้นลงสะดวกเลยทีเดียวนะ โอ้โห ลำโพงอยู่นี่ นี่ไม่ได้ลำโพงนะ นี่เป็นลายเฉยๆ แหมหลอกตาเราใช้ได้เนี่ย ตอนแรกนึกว่าเป็นลำโพงด้วย นี่อยู่นี่ลำโพง เนี่ยเป็นหนังแท้หมดเลย เขาบอกว่าตรงนี้เป็นหนังแท้ทั้งหมดที่เป็นซอฟต์นะครับ เป็นหนังแท้ทั้งหมด ให้มันดีเว้ย เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายเขาดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ โหดูสปอยเลอร์หลังเลย โคตรงามนะนี่เราเดินเดินเหมือนอยู่ในตู้ปลาเลยว่ะเฮ้ย เขาจัดงานนี้เนี่ยเขาบอกเดี๋ยวตอนงานเปิดตัวเขาจะครอบนะมาเป็นเหมือนกล่องของขวัญเรามาก่อนเปิดตัวเลยกลายเป็นตู้ปลาเลยกู นะครับนี่ครับสปอยเลอร์หลังสวยมากๆแล้วดูไซส์ของรถครับท่านผู้ชมครับค่อนข้างใหญ่นะต้องบอกว่าค่อนข้างใหญ่เลยเป็น บี เอส ยู วี ที่มีพื้นที่นั่งโดยสารด้านหลังค่อนข้างใหญ่เลยนะครับและที่เก็บสัมภาระดีด้วยนี่นะ ใบปัดน้ำฝนหลังมีให้คุณนะจ๊ะมีกล้องหลังอย่างเดียวนะไม่มีกล้องรอบคันนะครับมีกล้องมองหลังให้คุณอย่างเดียวเซ็นเซอร์กะระยะมีให้ดู bumper ตรงนี้ เฮ้ย diffuser ก็สวยเฮ้ยไม่ได้ขี้เหร่ เออ diffuser ดีไม่มีถ้อยเสียอยู่แล้วนะครับความเป็นรถไฟฟ้าของเขา ดับเบิลยู ห้า ชัดเจนคือชื่อรุ่น นะครับ เปิดปิดไฟฟ้าอยู่แล้วนะ ใหญ่ไหมอ่ะดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับท่านผู้ชมครับใหญ่ที่สุดในคลาสแล้ว ใหญ่มากใหญ่มากนะใหญ่เลยแล้วเป็นแฟลตด้วยนะครับนะเก็บของได้นะครับเป็นหลุมลงไปอีกนี่คืออีกหนึ่งอรรถประโยชน์ของเขานะเก็บของอะไรที่ซ่อนตาได้อีกเฮ้ยนี่ก็มีที่วางของเล็กๆน้อยๆมีไฟให้นะครับ เฮ้ยโอเคนะงานดีนะท่านผู้ชม งานประกอบดีเลยอ่ะผมชอบโช้คตรงนี้มากนะครับทนแน่ๆโช้คนี้โอ้โหให้มาดีเว้ย โอ้ยไม่ขี้เรไม่ขี้เรเดี๋ยวเราลองปรับพับเบาะให้ดูดีกว่า นี่ครับเบาะหลังปรับพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะแต่ไม่ได้ราบลงไปสนิทนะครับเพราะจะมีเบาะเนี่ยหนุนขึ้นมามันก็จะเป็น slope slope หน่อยก็คือเน้นในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับการปรับพับเบาะแบบนี้ต่อไปเดี๋ยวไปลองนั่งกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับปิดไฟฟ้านะจ๊ะ มา เดี๋ยวลองนั่งดูครับท่านผู้ชมครับนี่ตัวโชว์เขายังไม่เอาพลาสติกออกแต่ตัวขับเอาพลาสติกออกแล้ว โหใหญ่ว่ะ เฮ้ยใหญ่ โหดู legroom เนี่ยครับท่านผู้ชมครับโคตรใหญ่เลยอ่ะเฮ้ยนั่งดีว่ะตัวนี้มีนี่ด้วยที่พักแขนด้วยนะครับเออเว้ยมีที่วางแก้วน้ำด้วยใช้ได้ใช้ได้ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ หนึ่งจุด มีช่องแอร์หลังมาให้นะเฮ้ยโอเคเว้ยไม่ขี้เหร่เว้ยนั่งสบายและเบาะปรับระดับได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันมันจะเป็นเชือกอยู่นะครับตัวนี้เป็นสลักเชือกอยู่นี่นะเห็นนะ ปรับได้โอ้ปรับได้สามระดับเลยเฮ้ยโอเคนี่คือหงายสุดดีมากดีมากงามแต่เลื่อนไม่ได้นะเลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่ได้นะครับโอ้แต่แค่นี้คุณดูดิ โหโคตรใหญ่ซันรูฟมาถึงนี่นะ นี่เบาะเป็นทรงสปอร์ตทรงไอติมนะครับแต่ดูดีเป็นหนังแท้ดูดีมากนะครับมีที่เก็บของตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปลองขับกันเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับท่านผู้ชมครับว่าฟังก์ชันออปชันเขามีอะไรและน่าสนใจหรือเปล่าครับไปกันเลยดีกว่าครับ มามาเข้ามาในตำแหน่งผู้ขับดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ โอ้ปิดปิดประตูหน่อยดีกว่าเสียงดังเสียงดังเขาเป็นงานโชว์รถเขาอยู่นะไฟฟ้านะจ๊ะไฟฟ้าเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะหนึ่ง สอง หกทิศทางนะครับไม่ขี้เหร่นะเฮ้ย พวงมาลัยปรับกี่ทิศทางสี่ทิศทางนะครับขึ้นลงสี่ทิศทางโหมี Face ไอ ดี ด้วยนะมีตรวจจับใบหน้าด้วยเฮ้ยโอเคเว้ยเฮ้ยเท่ดีเท่ดีนี่ดูสิบสองนิ้วได้มั้งเนี่ยโหหน้าจอขนาดใหญ่ใหญ่ไหมอะแต่ flip ไม่ได้นะหมุนไม่ได้นะครับและที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ ช่องแอร์นะจ๊ะนี่ช่องแอร์เฮ้ยดีไซน์ออกมาเท่ดีว่ะตอนแรกผมนึกว่าด้านบนนี้ช่องแอร์ไม่ใช่เนี่ยครับตัวเนี้ยไอตัวเหมือนลำโพงเนี่ยเป็นช่องแอร์นะเฮ้ยโอเคนี่ครับท่านผู้ชมครับปุ่ม start เปิดเครื่องดับเครื่องตัวนี้เลยนะตรง P นี่เลยเห็นหน่อยเป็นไง ฟ้าบขึ้นมาดูหน้าจอเป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาตรวัดมาเลยว่าระยะทางของรถเนี่ยวิ่งได้อีกกี่กิโลพวงมาลัยเป็น multifunction แต่ไม่ได้มี Adaptive Cruise Control มาให้นะมีแค่ Cruise Control ด้านหน้าจอนี้นะครับเรียกดูข้อมูลต่างๆของรถเฮ้ยแต่มันแต่มันสวยว่ะหน้าจอดิจิตอลมันสวย นะครับนี่ก็เครื่องเสียงด้วยนะครับแล้วก็เรียกดูข้อมูลด้วย โอ้ยนั่งดีนะท่านผู้ชมนะครับผมชอบหน้าจอนี้หน้าจอนี้เนี่ยในเวอร์ชั่นที่เขาเอามาโชว์เนี่ยจะเป็นภาษาจีนแต่เวอร์ชั่นที่เขาขายลูกค้าเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เฮ้ยโอเคว่ะนี่ Air เออเรียกดูได้หมด นะกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า สบายสบายตัวนี้มีด้วยเฮ้ยโอเคเว้ยและนี่ตัวนี้ไม่ได้เป็นเนี่ยเป็นที่วางของเฉยๆนะแต่ยังไม่ได้เป็น Wireless Charge มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ สองช่องนะครับและนี่ล็อกประตูอยู่ตรงนี้นะครับล็อกประตูคลายนี่ล็อกเด็กด้วยนะล็อกเด็กอยู่ตรงนี้ด้วยไอ้ย่านี่พัดลมพัดลมอ่าเป็นไงเท่ว่ะเฮ้ยและรำคาญตาใช่ไหมถ้ามันใหญ่มากๆจอมันสว่างรำคาญตาปิดนี่เรียบร้อยไม่รำคาญตาแล้วจ้าแต่ขอแอร์ฉันหน่อยนะจ้า เนี่ย โอเคมากๆและนี่คือไฟฟ้านะครับนี่แบบไฟฟ้าแต่ไม่ใช่ one touch นะต้องกดคาไว้นะครับแต่ก็โอเคเฮ้ยโอเคมากๆโอเคมากๆนี่นะ เปิดเต็มม่านไปนะครับ เฮ้ยโอเค นะนี่ก็เปิดปิดม่านด้วยได้ด้วยนะแต่มันเนี่ยต้องกดคาอันนี้เสียดายเสียดาย ถ้าไม่ต้องกดคามันก็จะโอเคมากๆนะครับแล้วนี่ ไม่มีไฟเฮ้ยมีไฟนะมีไฟอยู่นะครับ แต่ไม่ติดอันนี้ไม่แน่ใจนะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็มีไฟให้นะครับ นั่งสบายว่ะ เบาะหนังนั่งดีมากนะ เป็นเบาะหนังนะท่านผู้ชม ดีมาก ที่วางแก้วน้ำสองแก้วตรงนี้ โหมดการขับขี่เห็นเกียร์ไหม พี เอ็น อาร์ ใช้หมุนเอานะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้า Drive Mode นะครับ มีให้เลือก Eco Mode กับ Sport Mode Drive Mode ตัวนี้ Curve ด้วย ใช้ปรับตรงวงแหวนตรงนี้ มี Parking ไฟฟ้าให้ Auto Brake Hold เป็นออโต้ให้อยู่แล้วนะ นี่ดูดิ ดูงานดิท่านผู้ชม งานโคตรเนียบเลยนะ งานเนียบมากนะครับนี่ดูเดินด้งเดินได้ งานเนียบมาก โอ้โห เฮ้ยดูดีมาก เฮ้ยดูดีว่ะ โอ้ที่เก็บของวางของนะ แต่นี่ไม่รู้เขาแถมอะไรมาไม่รู้นะอันนี้ในรถเขานะครับ อันนี้ไม่ทราบอ๋อมีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วย อันนี้ให้กล้องบันทึกหน้ารถมาด้วย โอ้ดูดีเว้ย เสียดายไม่ใช่ออโต้นะครับ ยังเป็นแบบตัดแสงแบบ manual อยู่ นี่ครับท่านผู้ชมครับกับรถไฟฟ้า Weltmeister WM นะ แบรนด์ WM นะครับ Weltmeister W ห้า ในรุ่นนี้เป็น เอส ยู วี ขนาดกลางแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูซิว่าเจ้า Weltmeister คันนี้เนี่ยมีดีที่จะแข่งขันกับเพื่อนๆเขาได้มากน้อยแค่ไหนครับ ไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้มีโอกาสมาลองขับเจ้าคันนี้แล้วนะ Weltmeister W ห้า รถไฟฟ้าจากจีนอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันที่เราได้มีโอกาสได้มาลองขับที่ประเทศลาวดีนะ Weltmeister W ห้า เนี่ยครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ทางลาวธานีเขานำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเขานะครับในประเทศลาวแต่เราเองก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ของเราแล้วกันในการขับรถคันนี้นะครับแรงม้าของรถคันนี้ สองร้อยสิบห้า แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ก็ต้องบอกว่าพละกำลังนี่อยู่ในระดับกลางๆ ถามว่าแรงไหมแรงระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ใช่เป็นแบบซุปเปอร์คาร์แรงระดับซุปเปอร์คาร์ยังไม่ได้เป็นรถไฟฟ้าที่แรงจ๋าๆ แต่ฟังก์ชันการใช้งานช่วงล่าง เฮ้ย นี่ผมลองขับมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ถึงมาทำคลิป บอกได้เลยว่าไม่ขี้เหร่ ช่วงล่างดีมาก พวงมาลัยแน่นเว้ย เออเว้ยเฮ้ย โอเคโอเคมาดีเลยไว้ใจได้ในเรื่องของช่วงล่างไว้ใจได้ในเรื่องของ handling พวงมาลัยช่วงล่างออกมาในลักษณะของ นุ่มมีแข็งบางๆมาแข็งมาเนี่ยเพื่อให้รถคันนี้มีระบบการทรงตัวที่มันดีที่มันคมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเลนดูนะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ย โหโคตรแน่นเลยอ่ะ โหแน่นมากคือเรายังมีความรู้สึกว่ารถคันนี้มันใหญ่ก่อนที่เราจะมาขับแต่พอขึ้นรถมาแล้วนะครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้ เฮ้ยคล่องตัวเนี่ยโอ้โหดึงอยู่เลยอ่ะ ตูดไม่มีแอดเอาไปเลยครับท่านผู้ชมครับ ดีมากดีมากนะ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ สี่ร้อย กิโลแล้วกันกลมๆ ในรุ่น standard ถ้าเป็นรุ่น limited เขานะครับ รุ่นท็อปก็ สี่ร้อยห้าสิบ กิโล สี่ร้อยหกสิบ กิโลโหพอเพียงแล้ว range อย่างนี้ดู โอ้โหแล้วดูอัตราเร่ง ดูอัตราเร่ง โอ้ไปโคตรเนียน นะครับเนี่ยดูอัตราเร่งเนียนมาก เนี่ย โอ้ยไปฉิวเลยแล้วดู นี่ร้อยสี่สิบในโค้งด้วยนะ นี่โค้งด้วยนะ โอ้ ดีว่ะ ดีกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะ โอ้ ในเรื่องของสมรรถนะในวันนี้นะครับในเรื่องของ performance ในวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ารถจากจีนเนี่ยทำมาได้ดีมากขึ้นนะเดี๋ยวเราลองศูนย์ถึงร้อยกันดู ให้มันขึ้นมาแบบนี้เลยน่าสนใจน่าสนใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบร้อยอุ้ย เร็ว แปดวิมีแน่นอนนะครับ และเบรกโคตรดีสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้แฟนๆได้รับทราบเลยนะครับว่าเบรกดีมากเบรกดีกว่ารถไฟฟ้าที่เราเคยขับอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่า feeling ของเบรกนะครับดีมาก feeling เบรกดีเหมือนรถ ไอ ซี อี เลยไม่เหมือนรถไฟฟ้า นะครับ โอ้เจ๋งดีว่ะ นะครับเขาพัฒนารถดีขึ้นเรื่อยๆล่ะถามว่าดีจนเทียบเท่ากับรถ ไอ ซี อี หรือเปล่าดีเทียบเท่ากับรถยุโรปเลยหรือเปล่าก็ต้องยอมรับยังไม่ถึงหรอกแต่มันดีมากขึ้นตรงจุดนี้แหละเป็นการเปิดโลกเราด้วยเป็นการเปิดประสบการณ์ของ autolifethailand ที วี ในการขับรถไฟฟ้าหลายรุ่นมากขึ้นหลายแบรนด์มากขึ้นนะผมต้องบอกเลยครับว่าเขาเขาทำมาดีอ่ะนะเนี่ย โอ้ได้เรื่องดีมากแล้วโหมดการขับเนี่ยมีแค่ Eco กับสปอร์ตพอแล้วพอเพียงบอกเลยนี่ผมขับโหมด Eco อยู่นะยังไม่ได้ขับโหมดสปอร์ตเลยนะมันดึงหลังแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวกดไปโหมดสปอร์ตดีกว่า กดโหมดสปอร์ตเจออ่ะโอ้โหนี่แบบสปอร์ตตายแล้วเจ้าคุณลุนช่อง โอ้ยดึงขาดเลยครับท่านผู้ชมแรงบิดแค่สองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเองนะ ดู โอ้โห เอาอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง นะ คุณเอาเขาอยู่หรือเปล่า โค้งตัว เอส หน่อยอะ โอ้ยช่วงล่างดีว่ะ แต่มัน โอ้โหดูดึงหลัง โหดมากโหดมาก บอกเลยครับว่าโหดมาก ระบบรักษาการทรงตัวดีมากด้วย นะครับ อือหือ อือหือดูแรงบิดกันท่านผู้ชมแรงบิดมหาศาล โอ้ดีครับดีจริง อื Weltmeister W ห้า เจ๋งว่ะ บอกเลยว่าเจ๋ง แต่ตอนนี้หลงวนไปวนมา เราได้อยู่อยู่เลนนู้นบ้าง ล็อกเรานะครับ นี่อยู่ บึงท่าหลวงนะครับ เนี่ยดูดิ ดูเบรก โอ้โคตรดี เออ เบรกดีที่สุดในคลาส รถมันแรงนะครับ ถึงแม้ว่าที่เราบอกว่าไม่ได้แรงมากมายนัก แต่ถามว่าแรงไหมแรง แรงกว่ารถ ไอ ซี อี แน่นอนเนี่ย โอ้โห ไปแบบนี้ เวลาต้องเบรก โอ้ คือรถดีต้องมาพร้อมเบรกด้วยครับทุกผู้ชมครับ รถแรงต้องมาพร้อมเบรกอยู่แล้ว ไม่งั้นเอาไม่อยู่ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับดีคันหนึ่งเลย ในวันนี้เนี่ยเราได้ลองขับรถจีน รถไฟฟ้าจีนหลาย ๆ รุ่น รุ่นแรก ๆ ที่เราได้ลองขับเนี่ยมันยังไม่ได้ดีเท่านี้ ในวันนี้เนี่ยรถจีนมีการพัฒนาที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าเขาดีเทียบเท่ายุโรปหรือเปล่า ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก แต่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ ผมต้องบอกอย่างนี้ เป็นการพัฒนาที่ต้องยอมรับว่าโอ้โหเขาไม่ได้ขี้เหร่เลย เขามาดีมาก เนี่ยครับทำให้เราต้องมาลองรถในหลาย ๆ ยี่ห้อในหลาย ๆ รุ่นว่า เฮ้ย มันมีการพัฒนาที่ดีมากขึ้นแล้วนะ มันมีการพัฒนาที่ไปไกลกว่าที่เราคิดแล้วนะ เราอาจจะคิดว่ารถจีน เฮ้ย มันยังสู้กันไม่ได้หรอก ต้องขับ คุณต้องมาลอง แล้วเจ้า Weltmeister W ห้า เนี่ย โอ้ เสียดายว่ะ รถดีที่เมืองไทยไม่ได้เอาเข้าไปขาย โอ้ ดีจริง ตรงจุดนี้ต้องแล้วแต่แฟนๆแล้วนะครับ ว่าจะเปิดใจรับกับรถไฟฟ้าของจีนมากน้อยแค่ไหน ถามผม ผมก็ต้องบอกว่า เฮ้ย เราต้องเปิดใจรับนะครับ ว่าเขาก็มีดีของเขาไม่น้อย เขาก็มีสิ่งที่บอกได้เลยว่าเป็นจุดขายของเขาไม่น้อยนะครับ กับนี่ครับ Weltmeister W ห้า รถไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งครับผม สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic แล้วก็เรียบร้อยนะครับกับการลองขับเล็กๆ น้อยๆ กับเจ้า Weltmeister W ห้า นะ นี่เป็นรถที่นำเข้าจากลาวธานี เป็นรถจีนอีกหนึ่งแบรนด์ที่เพิ่งเข้ามาทำตลาดที่ลาวนี้ เราได้มีโอกาสได้ลองขับในครั้งนี้ เป็นการเปิดประสบการณ์อีกหนึ่งครั้งของ autolifethailand.tv นะครับ ที่ได้มารู้จักรถแบรนด์นี้ Weltmeister ไม่ได้ขี้เหร่เลยหลังจากที่เราลองขับแล้ว หลังจากที่เราดูออปชั่นแล้ว ต้องบอกว่าในวันนี้รถจากจีนได้เข้ามามีส่วนมากมายเหลือเกินทั้งในประเทศลาวเองทั้งในประเทศไทยเอง ต้องยอมรับครับว่าเราดูแคลนเขาไม่ได้แล้ว รถไฟฟ้าจากจีนคันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร แรงม้า สองร้อยสิบห้า แรงม้าแรงบิดที่ สองร้ ร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ดูตัวแรงม้าดูตัวแรงบิดอาจจะไม่ได้มากมาย อาจจะดูแล้วในสเปคกระดาษไม่ได้ดูเป็นแบบซุปเปอร์คาร์ไม่ได้ดูเป็นรถไฟฟ้าที่แรงมากมาย แต่เมื่อคุณลองขับแล้ว คุณจะเจออีกหนึ่งความรู้สึก คุณจะเจออีกหนึ่ง feeling ของเขา เจ้า Weltmeister W ห้า เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับต้องยอมรับแรงเร็ว ถ้าคุณปรับเข้าโหมดสปอร์ตหลังติดเบาะสบายสบาย เป็นอีกหนึ่งบุคลิกของรถ บี เอส ยู วี ขนาดที่ออกจะใหญ่หน่อยๆด้วยซ้ำถ้าดูในคลาสแล้วเขาใหญ่ที่สุดในคลาส เขาใหญ่กว่า Atto สาม เขาใหญ่กว่า Neta U Pro แต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มของ B segment อยู่ดี ยังอยู่ในกลุ่มของ บี เอส ยู วี อยู่ดี ออปชั่นอาจจะไม่ได้เต็มมากมาย แต่จุดเด่นเขาอยู่ที่ feeling การขับขี่ จุดเด่นเขาอยู่ที่ความกว้างขวางของห้องโดยสารภายในที่บอกได้เลยว่านั่งสบายที่สุดในคลาสเช่นเดียวกัน เราลองขับกันถึงแม้จะไม่ได้มีระยะเวลาที่นานมากนัก แต่เราก็พอจะจับอาการของเขาได้ เราพอที่จะรู้ในเรื่องของจุดเด่นของเขาได้ว่าเจ้า Weltmeister W ห้า คันนี้เนี่ยเฮ้ย มันเป็นรถไฟฟ้าที่เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยภายในกว้างขวางที่สุด ขับสบายที่สุด ช่วงล่างไว้ใจได้ขับในความเร็วสูงโคตรหนึบต้องบอกอย่างนี้ ใน feeling การใช้งานผมบอกได้เลยครับ สี่ร้อยห้า กิโลเมตร สบายสบายลาวธานีนำเข้ามาจำหน่าย เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกของเขา ก็ต้องบอกว่าไม่ขี้เหร่เลยคันนี้ วันนี้เรามาเปิดประสบการณ์กับเขา ระบบเทคโนโลยีต่างๆ เฮ้ย ใช้ได้เลย กุญแจแบบ Intelligent Keyless เดินเข้าใกล้เขา รถเปิดล็อกให้ อยู่ใกล้ๆด้านหน้าไฟหน้าเปิดให้ เฮ้ย โอเคมากๆ ผมชอบในเรื่องของเจ้า แอล อี ดี ห้า เส้นนี้นะครับ เป็นมาตรวัดพลังไฟเขาอยู่แล้ว เป็นแบตเตอรี่ของเขาว่าไฟเขาเหลืออยู่เท่าไหร่ ชาร์จไฟด้านหน้านี้ รถไฟฟ้าคันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่า เสียดายที่บ้านเราไม่มีขาย ขายที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราคือที่ลาวที่นี่บ้านเราน่าเอาเข้ามากๆ แล้วคุณจะรู้ว่ารถไฟฟ้าดีๆ ยังมีให้คุณเลือกอีกไม่น้อย ในราคาค่าตัวซึ่งเราไม่รู้ถ้าเข้าบ้านเราจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ที่ลาวขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เหรียญคร่าวๆประมาณนั้น ก็ไปวัดไปวาได้ ออปชั่นความปลอดภัยไฮเทคในรุ่น Standard ไม่ได้มากมาย แต่ถ้าเป็นรุ่น Limited มาเต็มข้อมาเต็มตัว เอ ดี เอส เขาก็ต้องมีในรุ่น Limited แต่ในรุ่น Standard ยังไม่มีมาให้มีกล้องมองหลังมาให้แต่เพียงอย่างเดียว จุดเด่นไม่ได้อยู่ที่ความปลอดภัยไฮเทค แต่จุดเด่นคุณต้องลองขับเขา คุณจะรู้ว่ารถไฟฟ้าที่ขับดีๆ ขับหนึบๆ ขับสบายๆ แต่แรงและเร็วเป็นอย่างไร กับเจ้า Weltmeister W ห้า คันนี้ครับ แล้ววันนี้ autolifethailand.tv ต้องขอขอบคุณลาวธานีนะครับ ที่เอื้อเฟื้อรถคันนี้มาให้เราได้ลองขับ มาให้เราเปิดประสบการณ์กับรถไฟฟ้าใหม่ๆ อีกหนึ่งแบรนด์อีกหนึ่งรุ่น เมืองไทยเราข้อจำกัดเยอะเหลือเกินในเรื่องของการนำเข้าแบรนด์รถไฟฟ้ามีให้เลือกไม่เยอะ ที่มีอยู่ก็โอ้โห แย่งยอดจองกันมากมายเหลือเกิน แต่ที่ลาวนี้บอกได้เลยครับ หลากหลายมากๆ และในครั้งนี้เราก็มีโอกาสได้เยี่ยมเยียนงาน Motor Expo ของลาวเขาด้วย เวียงจันทร์ International Motor Expo ด้วย ก็เป็นโอกาสที่ดีของ Autolife Thailand ครับ ท่านผู้ชมไปดูคลิปได้เลยว่าที่ลาวนี้รถไฟฟ้ามากแค่ไหน เขาบอกเลยว่า สิบ แบรนด์เนี่ยน้อยไปด้วยซ้ำถึงแม้ว่ายอดขายต่อปีจะไม่ได้มากมาย แต่เขามีทางเลือกให้กับลูกค้าชาวลาวเยอะกว่าเมืองไทยมากมายนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า ดับเบิลยู ห้า ของ Weltmeister คันนี้แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ ส่วนผมเสียดายแค่เมืองไทยไม่มีขายเท่านั้นครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ